พรรครวมไทยสร้างชาติเขาปราศัยช่วงหนึ่งบนเวทีพลเอกประยุทธ์ได้มีการเอ่ยถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยกระเป๋าตังค์ดิจิตอลว่าเสี่ยงที่จะทำให้ประเทศพังการเงินการคลังในประเทศตอนนี้เหลือน้อยแล้ว ในฐานะที่ เปิดนโยบายนี้ด้วยตัวเองมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ก็ท่านก็คงมีความเห็นของท่านไปนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่ผมเคยเรียนไปแล้วว่า8ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบอบช้ำเยอะ นะครับเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ นะครับคอยหยอดน้ำข้าวต้มไปเรื่อยๆทีละ500ทีละ 1,000 2,000 เนี่ยมันไม่มีการกระตุ้นเกิดขึ้น นะครับพี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย10,000 บาทเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราไม่มีที่มาที่ไป นะครับการที่เราออก นโยบายนี้ออกไปเรามั่นใจว่าเราจะมี เงินกลับคืนสู่คงคลังได้จากภาษีแวตภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
ภาษีนิติบุคคลการบริหารจัดการงบประมาณปีหน้าซึ่งยังไม่ได้ผ่านสภา ซึ่งถ้าเกิดทางพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะสามารถบริหารจัดการงบประมาณได้ แล้วก็สามารถรีดงบประมาณประมาณ
อืม
200,000 กว่าล้านมาจากงบประมาณปี 67 ได้นะครับ หลายๆอย่างนะครับเราคิดว่าเราบริหารจัดการได้
พลเอกคือนโยบายยังไม่ได้เริ่มทำแต่พลเอกประยุทธ์ออกอาการความเป็นห่วงบอกว่ามันประเทศมันเสี่ยงขนาดนี้แล้วคือดูพลเอกประยุทธ์ดูจะห่วงใย
ผมว่า เราคิดใหญ่เราทำเป็น
ผมไม่หรอก
นะครับเราคิดใหญ่เราทำเป็นนะครับ
ใช่ ผมว่าท่านห่วงเพราะท่านคิดถึงว่าที่ท่านสร้างหนี้ไว้มากมายมากกว่าครับ นะฮะก็เลยเป็นห่วงว่าจะไม่สามารถจะกู้ได้แต่เพื่อไทยคิดว่าไม่มีปัญหานะคือถ้าท่านไม่สร้างหนี้ไว้มากมายอย่างนี้เราก็คงไม่ต้องคิดนโยบายอะไรที่จะ ทำให้ประเทศดีขึ้นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ
ท่านนายกยกตัวอย่างอะค่ะว่าหลายประเทศที่ใช้เงินสกุลดิจิตอลอะค่ะมันทำให้หลายประเทศที่นำมาใช้มันล่มสลายไปเขาก็เลยเตือนมาทางพรรคเพื่อไทยค่ะ
อืม
ผมว่าท่านเขาไม่เข้าใจ
อืม
ว่าสิ่งที่เราทำคืออะไร
อืม
นะครับผมแนะนำให้ท่านไปอ่านแล้วทำความเข้าใจให้ดีแล้วกัน
ใช่ อืมอืมอืมนั่นแหละถูกต้อง
นะครับ
ค่ะ
อืม
ขณะที่กกตเองก็ขอให้ทางพรรคเพื่อไทยมาชี้แจงนโยบายรวมถึงแหล่งที่มาของเงินด้วยค่ะ
เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับคณะกรรมการบริหารทางของพรรคเราคณะกรรมการเศรษฐกิจ ทางกฎหมายเรากำลังเตรียมเอกสารอยู่นะครับยินดีครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีว่าทางเรียกมาชี้แจงก็จะได้มีการเปิดเผยเลย นะครับเป็นกิจลักษณะทุกคนจะได้รับทราบกันเท่าเทียมกันนะครับ
ประเด็นนี้เนี่ยเราได้เสนอไปตามมาตรา 57 แล้วนะครับในเชิงของนโยบายในการที่เราจะประกาศนโยบายเนี่ยผ่านกรรมการบริหารและก็แจ้งกกต.ไป แต่เพียงรายละเอียดนะครับที่เขาต้องการเพิ่มเติม ในรายละเอียดว่าที่มาของแหล่งเงินเนี่ยให้ระบุให้ชัดไปว่าจะมาจากตรงไหนอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ เราเองก็ยินดีปฏิบัติตามนั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นปัญหาอะไรครับ
ผมขออนุญาตเรียนเสริมนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าพรรคเพื่อไทยได้มาบริหาร จริงๆแล้วอย่างที่หลังจากการเลือกตั้งวันที่ 14 แล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเรา ต้องทำให้ได้
อืม
เราคิดใหญ่เราทำเป็น นะครับไม่ใช่ว่ากลับมาอีก 5-6 เดือนแล้วมาอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้
ใช่
ผมว่าเรา มั่นใจครับในอดีตเราเองเราก็เต็มที่มาโดยตลอดแล้วก็ทำได้มาโดยตลอดนะครับ
หนี้สาธารณะจะไม่เป็นปัญหาต่อนโยบายของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ
จะบอกอย่างนั้นก็ไม่เชิงนะครับมันก็เป็นปัญหาแต่เราแก้ไขได้ครับ <laughs> เราอาสาเข้ามาแก้ไขปัญหาครับ ที่คนอื่นทำไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ต้องแก้ไขกันไป
เท่ากับว่าเราจะเข้ามาฟื้นไม่ใช่เข้ามาพังใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ ทุกอย่างที่เพื่อไทยทำนะฮะเพื่อไทยคิดก่อนทั้งสิ้นนะครับคิดกันอย่างดีแล้วถึงจะทำ นะครับแล้วก็ไม่ใช่ทำเฉพาะในส่วนที่จะเห็นนี่เท่านั้นเองเราทำเพื่อแก้ปัญหาที่รัฐบาล ที่แล้วเนี่ยได้สร้างปัญหาไว้ให้กับประเทศด้วยครับ
อาจารย์คะการที่กกตเขาเรียกเราไปชี้แจงเรื่องนโยบายนี่จะไม่ทำให้นโยบายของเราสะดุดหยุดลงใช่ไหมคะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่ามีปัญหานะครับ
ต
ชี้แจงไม่ใช่
เราชี้แจ
ั
แก้ไข
งได้เท่านั้น
วกกต
ชี้แจง
ชี้แจงได้เท่านั้น
เนี่ยเขาไม่มีอำนาจที่จะไปอนุญาตอนุมัติในเรื่องของนโยบายนะครับเพียงแต่เขาทำตามข้อกฎหมายว่าให้แจ้งเขาทราบ เรื่องที่กฎหมายบัญญัติไว้เท่านั้นเองนะครับเรื่องที่มาของแหล่งรายได้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็แจ้งไปตามนี้นั่นเอง
ใช่
ไม่ได้
ตอนนี้ก็คือชี้แจงเรียบร้อยแล้วหรือว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ
ในรายละเอียดอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ แต่กรอบใหญ่เนี่ยเราแจ้งไปแล้ว ก่อนที่เราจะประกาศเราแจ้งไปแล้วนะครับ
คุณเศรษฐาคะนโยบายอันนี้เป็นนโยบายอันใหม่ในระยะเวลาห่วงสั้นๆถึงวันที่ 14เนี่ยประชาชนจะได้เข้าใจตรงจุดนี้จะชี้แจงไงกับเขาให้เข้าใจได้มากขึ้นไหมคะ
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับเรามีหลายช่องทางนะครับเมื่อวานทางคณะกรรมการ4ท่านก็ได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเราก็ได้แถลงข่าวแล้ววันนี้ผมก็จะเจอพี่น้องประชาชนก็จะได้พูดคุยกันต่ออีกนะครับก็ต้องเดินสาย มีเวลา30 กว่าวันก็เต็มที่ครับ นะครับเพราะเป็นของใหม่ นะครับเป็นของดีเป็นนโยบายหลักของเราที่จะทำให้เราฟื้นฟูจาก สภาพที่ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมา 8-9 ปีแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นธรรมดาครับที่เป็นเรื่องอะไรที่ต้องชี้แจงกันอธิบายให้ฟัง
อืม
ผมเติม 400 เขตของเรานะครับ 400 เขตของเราที่ในพื้นที่เนี่ยจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก แล้วก็มีข้อชี้แจงข้ออธิบายกับพี่น้องประชาชน ในเขตเลือกตั้งเนี่ยมั่นใจว่าเขาเข้าถึงนะครับเพราะอย่างผมเองเนี่ย ฐานประชากรผม 160,000 นะครับ40 ตำบลเนี่ย340 หมู่บ้านเนี่ยเราเข้าถึงแล้วก็อธิบายเรื่องนี้อย่างชัดแจ้งก็จะเป็นประเด็นที่สื่อสารได้อย่างตรงนะครับนอกจากเป็นการสื่อสารทางรูปแบบอื่นนะครับ
ผมว่าเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าผ่านมาแล้ว 3-4 วันก็ยังเป็นที่พูดถึงกล่าวถึงของพรรคอื่นและของพี่น้องประชาชนดีครับเราจะได้มีโอกาสชี้แจง นะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดเวทีใหญ่ครั้งแรกหลังจากเปิดนโยบายเปิดแคนดิเดตเลยไหมคะ เลือกลงพื้นที่หัวหน้าด้วย
ใช่ครับ
หัวหน้าพรรคเลย
ใช่ครับต้องขอบคุณท่านแคนดิเดตทั้งสองนะครับแล้วก็ทางคุณแพทองธารด้วยที่จะปราศัยผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามานะครับก็เป็นเวทีแรกในระดับต่างจังหวัดที่ท่านทั้งสามได้ปรากฏตัวแล้วก็มาพบปะกับพี่น้องประชาชนต้องขอบคุณนะเป็นจังหวัดแรกที่ท่านมาในนามของ ผู้แทนผู้สมัครของน่านนะครับท่านทรงยศ รามสูตรเขต1นะครับนี่หมายเลข6นะครับ ผม หมอชลน่านหมายเลข1เขต2ณัฐพงศ์สุปิยศิลป์ก็หมายเลข1เขต3นะครับต้องขอบคุณนะครับทางท่านแคนดิเดตทั้งสองเป็นอย่างสูงยิ่งครับมั่นใจว่ากระแสที่จะเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยน่านเรายกจังหวัดได้แน่นอนครับ
ไม่ยกนี่ก็อายนะคะ
มุดเลยเหรอ ไม่อายหรอกครับเพราะว่าเชื่อมั่นครับเชื่อมั่น
นั่งขาสิวันก็จะนั่ง
มาถ่ายรูปครับ นายก มาถ่ายรูปเลย
ถูเปล่าถูเปล่า
ตั้งนะโมพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาปุระโต ยาธาตุภูตา อะตุลานุภาวาจิรังปฏิทิตานันทกัปปะเก ปุเร
เพื่อไทยครับมาพบพี่น้อง ชาวจังหวัดน่าน กันถึงที่ บนรถแห่ขบวนนี้ พี่น้องขับรถสัญจรไปมา อยู่ในบ้านเรือนโบกมือทักทายกันได้นะครับ คณะ แกนนำพรรคเพื่อไทย หมอชลน่านอยู่บนรถครับ เศรษฐาทวีสินอยู่บนรถ พานทองแท้ชินวัตรจาตุรนต์ฉายแสงสุรินทร์คลังแสง สัตยาสวัสดิผล และผู้สมัคร ทุกคนของจังหวัดน่าน อยู่บนรถครับพี่น้อง มาทักทายมาคารวะพี่น้อง ชาวจังหวัดน่านในวันนี้
นี่สร้างพลังค่ะ
ตอนนี้อะไรชูได้ชูหมดนะทั้งดอกกุหลาบดอกดาวเรืองทั้งข้าวหลามครับตอนนี้ข้าวหลาม
พี่น้องชาวน่านคะ
ดังๆให้โลกได้รู้ว่าคนน่านเลือกเพื่อไทย
ขอเสียงกำลังใจจากพี่น้องคนน่านส่งเสียงไปยังเศรษฐาทวีสิน
และส่งเสียงให้กำลังใจพานทองแท้ชินวัตรครับพี่น้องครับ
พี่น้องพร้อมจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของพี่น้องคนน่านข้าวหลามของพี่น้องน่านมาแล้วจ้า
นี่แหละฮะขณะนี้ครับ ใกล้ถึงเวที ทุกขณะครับ
พี่น้องขอกำลังใจยาวๆนะคะชูมือขึ้นสูงๆปรบมือให้กำลังใจแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยหน่อยค่ะ
พานทองแท้ชินวัตรอยู่หน้าเวทีเรียบร้อยครับพี่น้องครับ และหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
พี่น้องพร้อมจะเดินไปกับพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนรัฐบาลและนายกเป็นของพรรคเพื่อไทยแล้วยังคะ ถ้าพร้อมชูมือปรบมือดังๆ ของดร.ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในดวงใจขึ้นเวทีมาแล้วส่งมือปรบมือดังๆให้กำลังใจด้วยค่ะ
มาแล้วครับเศรษฐาทวีสินเสียง
ชูมือสูงๆปรบมือดังๆ
นี่คือความคึกคักความยิ่งใหญ่ความอลังการของจังหวัดน่านพร้อมเพรียงทั้งสามเขต